ประมาณกี่
ค่ะสวัสดีค่ะ พี่น้องชาวไทย FC ของคุณแม่ทุกท่านนะคะ
แต่หัวเรา
วันนี้ คุณแม่ทำคลิปไปแล้ว2คลิปค่ะ เป็น วันนี้คุณแม่ได้ผ้าลายลูกแก้วค่ะ ค่ะ เป็นลายลูกแก้วนะคะ ยกขีดค่ะ ลายลูกแก้ว5ตะกอค่ะ เป็นสีธรรมชาติค่ะ ค่ะ ผ้าสบายค่ะ สบายคลุมไหล่ก็ได้ค่ะ เป็นลายลูกแก้วนะคะ ค่ะ เป็นยกขีดค่ะ ผ้ายกขีด5ตะกอค่ะ เป็นสีธรรมชาตินะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่650บาทนะคะ ช่วงนี้เบาๆนะคะ ค่ะ ราคา650บาทปกติคุณแม่ไม่ได้ขายราคานี้นะคะ แต่ว่าช่วงนี้ ช่วงเศรษฐกิจตึงตัวอยู่ค่ะ คุณแม่ขายวันนี้650บาทนะคะ ค่ะ650บาทค่ะ เป็นผ้าลายลูกแก้วค่ะ ชายคุยค่ะ เป็นผ้าชายคุยนะคะ ค่ะ เป็นคลุมไหล่ก็ได้ค่ะ เป็นผ้าสบายก็ดีนะคะ ค่ะนี่ค่ะ เป็นชายคุย ผ้าชายคุยเป็นสีธรรมชาติค่ะ ย้อมมาจากธรรมชาติทั้งหมดนะคะ สีที่มองเห็นเนี่ยค่ะ เป็นสีฟ้าอ่อนๆเนี่ยค่ะ ย้อมมาจากอัญชันนะคะ อัญชันดอกอัญชันค่ะ แล้วก็มองเห็นเป็นสีส้มๆเนี่ยค่ะ เป็นโอรสนิดหนึ่งเนี่ยค่ะ ย้อมมาจากฝางนะคะ ต้นฝางค่ะ ฝางอยู่เกิดขึ้นอยู่กับหัวไร่ปลายนานะคะ เพราะว่าเป็นสีธรรมชาติค่ะ เอามาสับๆค่ะ แล้วก็มาต้มค่ะ ค่ะ ต้มเคี้ยวเอาน้ำมันค่ะ เคี้ยวเอาน้ำมาแล้วก็มาย้อมไหมนะคะ แล้วก็มาเป็นสีธรรมชาติค่ะ ค่ะนี่ค่ะ เป็นแบบนี้ค่ะ ผ้าสบายค่ะ ยาว2เมตรค่ะ ความยาว2เมตรนะคะ ค่ะ ยาว2เมตรค่ะ เป็นสีธรรมชาติค่ะ ค่ะ คุณแม่บ้านสนใจผืนไหนค่ะ สนใจลายไหนนะคะ ค่ะ โทรทักคุณแม่ได้ค่ะ คุณแม่น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะนี่ค่ะ ทำแบบนี้ก็ได้ค่ะ เป็นผ้าคลุมแบบนี้ก็ดีนะคะ ค่ะ คลุมไหล่ค่ะ สบายก็ได้ค่ะ แล้วแต่ความเหมาะสมของแม่บ้านนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่วันนี้ราคาเบามาก
ไม่ตื่น
ราคาชอบมากค่ะ อยู่ที่ 650บาทค่ะ
ฮัลโหล
ค่ะ ชายคุยนะคะ ความยาว2เมตรนะคะ
ติดเบอร์อยู่
ค่ะ ความยาว 2 เมตรค่ะ
ไปมาส่งเพิ่งได้ไหมครับ
ค่ะนี่ค่ะเป็นผ้าสบายแบบนี้ค่ะ
อ่าเดี๋ยวแป๊บเดียว
แล้ว
ไม่ครับ
แต่เราจากความเหมาะสมของท่านจะใช้นะคะ ตัดเสื้อก็ได้นะคะ ตัดเสื้อได้ตัวหนึ่งค่ะ ค่ะ มันยาว2เมตรค่ะ หรือพาดบ่าแบบนี้ก็ดีนะคะ คุณแม่บ้านทุกท่านนะคะ
นับตัวเสียบนี่ตัวเสียบไอ้ตัวเหรียญโทรศัพท์ไปคนหนึ่งเลยไหมนี่
ค่ะ ค่ะ แล้วแต่ความเหมาะสมของค่ะแล้วแต่ความเหมาะสมของแม่บ้านนะคะ
โอ้ยหลานหน่อย หรือเหนียว
ราคาอยู่ที่ 650บาท
มันเป็นแบบนี้
ราคาวันนี้ชอบมากค่ะ
นะ
ราคาเบามากนะคะ
ไปหับหลานหน่อยหรือเหนียว
ค่ะ 650บาทค่ะ ค่ะ ราคา650บาทค่ะ ค่ะถูกมากนะคะเขาเรียกว่าผ้า คลุมไหล่ค่ะสบายคลุมไหล่ค่ะแล้วแต่ความเหมาะสมของแม่บ้านนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่650 บาทนะคะราคาชอบมากนะคะ650 บาทค่ะ ค่ะ650 บาทค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนถ้าคุณแม่ได้ค่ะ ค่ะมองเห็นเป็นสีฟ้าอ่อนๆนะคะเป็น ออกเป็นม่วงๆอ่อนๆนิดนึงค่ะมาจากดอกอัญชันค่ะดอกอัญชันจะเป็นดอกอัญชันน้ำสองนะคะถ้าน้ำแรกจะออกเป็นสีม่วงๆค่ะตัวนี้น้ำสองค่ะ ค่ะมันจะย้อมได้หลายน้ำค่ะเป็นสีธรรมชาติค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่650 บาทนะคะเป็นผ้าสบายคลุมไหล่ค่ะ ค่ะเป็นสีธรรมชาติค่ะค่ะรหัส7ค่ะ ถ้าสนใจรหัสไหนก็โทรทักโทรถามคุณแม่มานะคะโทรทักเข้ามาได้ค่ะ ค่ะอยู่นี้รหัส7นะคะสบายคลุมไหล่ค่ะสีธรรมชาติค่ะ ค่ะผืนนี้รหัส6ค่ะ ค่ะรหัส6นี่ก็เขียวเนี่ยค่ะเป็นสีเขียวนะคะโทนสีเขียวค่ะเขียวมาจากต้นสาบเสือนะคะ ค่ะสีธรรมชาติเนี่ยค่ะจะเอามาจากต้นไม้นะคะเอามาจากต้นไม้มาย้อมสีค่ะย้อมผ้าค่ะ ค่ะต้นสาบเสือค่ะต้นสาบเสือนี้จะอยู่ที่ตามหัวไร่ปลายนาค่ะเพราะว่าเราเอามา ต้นสาบเสือนี่เป็นยานะคะ ท่านไหนที่โดนตะปูตำหนามเกี่ยวค่ะ ค่ะมันจะมีเลือดออกค่ะเราจะเอาใบสาบเสือตัวนี้ค่ะมาตำแล้วก็แปะที่แผลไอเลือดจะหยุดนะคะห้ามเลือดได้นะคะต้นสาบเสือเนี่ยค่ะเป็นสมุนไพรค่ะเป็นยาด้วยค่ะแล้วก็เป็นสมุนไพรมาย้อมไหมก็สวยค่ะราคาอยู่ที่650 บาทนะคะ ค่ะออกเขียวเนี่ยค่ะต้นสาบเสือนะคะ ค่ะเป็นสีธรรมชาติทางนั้นค่ะมองเห็นเหลืองๆเป็นขีดนะคะขมิ้นนะคะ ค่ะมาจากขมิ้นค่ะมีแต่จากสมุนไพรทั้งนั้นค่ะ ค่ะเขาเรียกว่า ผ้าคลุมไหล่ค่ะสบายคลุมไหล่สีธรรมชาติค่ะชายคุยนะคะเป็นผ้าชายคุยค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะเป็นผ้าชายคุยนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่650 บาทราคาเบามากค่ะวันนี้ราคาชอบมากนะคะ ค่ะที่ว่าราคาเบาก็ว่าช่วงนี้เศรษฐกิจตึงตัวค่ะทำอะไรก็ จะตึงตัวทุกอย่างค่ะประคองประคับตัวไปเป็นวันๆแต่ละวันแต่ละมื้อนะคะ ค่ะราคานี้ราคา650 บาทเป็นราคาที่ถูกมากนะคะ ค่ะผ้าคลุมไหล่ค่ะ ชายคุยหน้านางไอชายคุยไม่ใช่หน้านางคุณแม่พูดผิดนะคะค่ะไม่ใช่ไอ ผ้าถุงค่ะ ค่ะเป็นผ้าสบายคลุมไหล่ค่ะสีธรรมชาติค่ะออกสีเขียวอ่อนๆนะคะสวยงามมากค่ะ ราคาอยู่ที่650 บาทค่ะ ค่ะสีเขียวนะคะ สวยงามมากเขียวคล้ายๆเขียวหยกคล้ายๆเสื้อคุณแม่นี่แหละค่ะ ค่ะห่ม ขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้เอาคลุมไหล่ก็ได้นะคะพาดบ่าก็ได้ค่ะ ค่ะสวยงามมากค่ะ ค่ะนี่ค่ะทำแบบนี้ก็สวยนะคะ เลิศหรูดูเด่นมากค่ะ อยู่ที่ราคา650 บาทนะคะ
พี่เนี่ยพี่เนี่ยเขาอยากก็บอกเถิดน้องเขาเด้อ
เบาๆลูกเบาๆคุณยายไลฟ์สดจ้ะ
บอกเถิดแล้ว เถิดไม่ย้อนหลุนด้วยกัน
ค่ะเบาๆลูกเบาๆค่ะ หวัดดีค่ะหวัดดีในกล้องก่อนลูกหวัดดีกล้องก่อนเชื่อสิหวัดดีก่อนลูกหวัดดีครับหวัดดีครับหวัดดีครับอุ้ยคนเก่งมาแล้ว คนเก่งของยายมาแล้วค่ะ เขาเคยเข้ากล้องด้วย
ไม่โทรศัพท์เลยเนี่ย ติดเบอร์ใส่กัน
ค่ะราคาอยู่ที่650 บาทนะคะ วันนี้นะคะ
ก็เอาก่อน
ค่ะเรียกว่าผ้าคลุมไหล่ค่ะสวัสดีครับลูกสวัสดีครับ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  ครับ คนเก่งของยาย
อันตลอดทั้งมีไหนบนที่ไหน
อ่ะ
โทรศัพท์
สวัสดีครับคนรูปหล่อสวัสดีครับเขาเคยเข้ากล้องกับคุณยาย อันนี้แหละที่เคยอุ้มขึ้นตัวเล็กๆค่ะเขาโตแล้วเขาโตเป็นหนุ่มแล้ว เดี๋ยวนี้ค่ะ ค่ะผืนนี้ก็สวยนะคะ เลิศหรูดูเด่นมากค่ะ ค่ะสวยค่ะนายแบบค่ะ ค่ะผืนไหนชอบผืนไหนมักผืนไหนนี่รหัส5นะคะ
ต้นใหญ่อ่ะ
ค่ะเรียกว่าผ้าคลุมไหล่ค่ะ ชายครุยค่ะ
อืม
ผ้าคลุมไหล่ชายครุยนะคะ ค่ะสบายคลุมไหล่ค่ะเป็นสีธรรมชาติค่ะ
ต้นใหญ่ต้นใหญ่ต้นใหญ่
ค่ะยกขีดลายลูกแก้วค่ะ5ตะกอนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่
ไม่ใช่ตัวใหญ่
ตัวไหนคืออะไร
650 บาทค่ะ เป็นผ้าชายคุยนะคะ
อืม
ค่ะสวยค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ
หนึ่ง
ค่ะเป็นสีธรรมชาติค่ะ สวยแบบธรรมชาตินะคะ สีอ่อนนุชนะคะ ค่ะเป็น ค่ะคลุมไหล่แบบห่มแบบนี้ก็ได้ค่ะ ค่ะคลุมไหล่ค่ะเรียกว่า
สี่ศูนย์
คลุมไหล่ สบายคลุมไหล่นะคะ
แล้วติดเบอร์บอกก็บ่
ค่ะราคาอยู่ที่ 650 บาทในวันนี้ราคาเบามากค่ะช่วงนี้เศรษฐกิจตึงตัวคุณแม่ต้อง
ติดเบอร์ เนี่ย มันไงมันเบิด
ช็อปก่อนค่ะ ราคานี้เลยค่ะ เป็นราคา
สื่อไม่ใหญ่เลย
คุณแม่ส่งตลาดก็650 บาทนะคะ แต่เที่ยวนี้
เออคนนั้นมันคุยภาษาไทย
เศรษฐกิจตึงตัวอยู่ค่ะทำแบบช็อป่ๆเบาๆไปก่อนค่ะ 650 บาทนะคะ
สี หนึ่งสองไป หนึ่งสองแล้วครบแล้ว
คุณแม่ไม่ได้ยกนานแล้วค่ะ ผ้าคลุมไหล่ค่ะ
หนึ่งสอง
พวก
ครบแล้ว
สีธรรมชาตินี้ค่ะ ค่ะ สวยหรูดูเด่นค่ะ สีเหลืองย้อมมาจากขมิ้นนะคะ แล้วก็สี มองเห็นสีออกโอรสอ่อนเป็นมาจากต้นฝางค่ะ
เป็น ขนมเนี่ยเขาพาไป ว่าตัวมาเลย
ค่ะ เป็นสีธรรมชาติค่ะ ค่ะ เขียวตัวนี้เรียกว่าเขียวมองเห็นขีดขีดมีเขียวด้วยนี่ค่ะสามสีนะคะสายรุ้งค่ะขย้อมสายรุ้งค่ะ
สีเหลือง
ทอสายรุ้งนะคะ
อะไรอ่ะ
ค่ะเป็นสีเขียวใบไอค่ะ
สีขาว
ค่ะใบสาบเสือค่ะ
หก
ค่ะบางทีเขาก็เอาสบู่ดำค่ะ
สองสามสี่
สาบเสือสบู่ดำก็ใช้ได้หมดค่ะให้ขึ้นสีเขียวนะคะ
มันติดเบอร์กันจะใคร
นะ
ไอ้ว่าต้องทำชื่อเร็ว เดี๋ยวเราไม่ถึงว่าไปซื้อขนม เดี๋ยวมาพี่
ค่ะราคาอยู่ที่650 บาทนะคะ ค่ะเป็นสีธรรมชาติค่ะย้อมมาจากสีธรรมชาตินะคะ650
บัวไม่ชื่อ
บาทค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะน้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ
โอ้ยไม่เสียงคุณ
ค่ะ650 บาทค่ะ
เนี่ย ไม่เสียง
ค่ะสวยหรูดูเด่นมากค่ะเลิศหรูดูเด่นนะคะ
ชื่อ
เอาตัดเสื้อก็ได้นะคะความยาวมัน 2 เมตรค่ะตัดเสื้อได้ตัวหนึ่งนะคะความยาว2เมตรค่ะ
แล้วก็เงินมา ของมันมีแต่ของเล่น
สีธรรมชาติค่ะเลิศหรูดูเด่นมากค่ะ ค่ะชายคุยค่ะเป็นผ้าสบายคลุมไหล่ชายคุยนะคะ
มันมีของเล่นเต็มเดี๋ยวมันจะบาดตาลง
ค่ะราคาอยู่ที่ 600 บาทค่ะ
มันมีของเล่นมาเต็ม อย่าเล่นกันไกล
ค่ะโทรทักคุณแม่ได้นะคะ
มันจะบาดเจ้าของ
คุณแม่น้อมรับตอบทางไลน์ทุกท่านนะคะเบาๆลูกเบาๆเสียงเบาๆเข้าเครื่องกับคุณยายแล้ว
ขนมจะได้ ขนมชุ่มนั่นนะขนมที่ห่วงซักซักซักนะ
ค่ะรหัส4ก็สวยนะคะ ค่ะท่านชอบรหัสไหนก็โทรทักเข้ามาค่ะ
เราจะอยากกินก็อยากกินเดียว
ค่ะ 650 บาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ650 บาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้นะคะ คุณแม่น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ติดตามคุณแม่ให้ติดตามทางช่อง YouTube นะคะ <coughs> ขออภัยด้วยค่ะ ให้คุณยายทำเสร็จก่อนลูกเดี๋ยวใจเย็นๆอย่าคุยเสียงดัง
โอ้ตัวมีของเล่น เนี่ยของเล่นนั่นเนี่ยเฮียเฮียเนี่ย มือไม่ต้องอะไรนะ
เดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวคุณยายใส่คลิปเสร็จก่อนทำคลิปเสร็จก่อน
น่ากลัว
ค่ะรหัสสีก็สวยนะคะสวยแบบคนละอย่างค่ะสวยคนละแนวไปนะคะ
เนี่ย
เบาๆช่วยสิยายพูดเบาๆเดี๋ยวได้ไหมยายถ่ายคลิปอยู่นี่
นี่เป็นอะไรสนอคืออะไร เป็นงานไหมมันนี่ ตอบได้เลย
ค่ะราคาอยู่ที่650 บาทนะคะ ค่ะเป็นลาข้าวทอแบบสายรุ้งนะคะสวยงามมากค่ะ ค่ะออกโทนสีเขียวก็มองเห็นเขียวนั้นก็เป็นเขียวสาบเสือค่ะออกเป็นสีฟ้าฟ้าม่วงๆค่ะเป็นมาจาก
เดี๋ยวมันขึ้น เดี๋ยว
ค่ะมาจากไอ สีฟ้านี่ค่ะสีฟ้า
พอไปวนหน่อย
ฟ้านี่ก็สวยนะคะเหลืองมาจากขมิ้นนะคะ ออกฟ้าฟ้านี่ค่ะมาจากครามค่ะมาจากครามครามอ่อนๆนะคะ
ว่า ไม่เห็นเป็นบัญชีเป็นบัญชี จะเขียน
ค่ะฟ้านี่ค่ะเป็นมาจากต้นครามนะคะย้อมครามค่ะ ค่ะทอเป็นสายรุ้งค่ะ
พอไปโอนมาให้บัญชี
ราคาอยู่ที่650 บาทนะคะ
มันช่องอะไรเนี่ยเห็นบอลเนี่ยเสียเลย
ค่ะยกขีด
โอนมา 200
5ตะกอลายลูกแก้วค่ะเป็นผ้
เสียเลย
ถ้าวันเสีย
าสีธรรมชาติค่ะ
โอเค
ค่ะสีธรรมชาตินะคะเดี๋ยวคุณแม่ส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งค่ะ
โอ้ยเนาะ ซึ่งไอ้ขวาดเสียวเหนียวหน่อยปวดเนี่ย เฮ้ยเหมียวหน่อยปวด หัวยาวบ่หูเรื่องไหม มันมีตึงสองผีหรอก
ค่ะรหัส 3 ค่ะนี่ก็สวยค่ะ
ตึงสองผีมันบ่ยาก
ค่ะเป็นสีครามนะคะนี่ครามมาย้อมค่ะครามธรรมชาตินะคะแล้วก็เขียวก็มาจากใบสาบเสือค่ะ
ตีท่วง มัน มาชั่ว
รหัส 3ค่ะ ทอแบบสายรุ้งค่ะสวยงามมากค่ะราคาอยู่ที่650
แจ็คพื้นจักไรตัวนี้
บาทนะคะ สบายคลุมไหล่ค่ะสบายคลุมไหล่ชายคุยนะคะเสียงเบาๆเบาๆเบาๆนะก็ลุงก็เบาๆค่ะลุงก็เบา
เดี๋ยวไม่ท่องไหลอยู่ไหนวัน
ค่ะสวยค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะค่ะทอแบบสายรุ้งสวยนะคะเป็นมาจากสีธรรมชาติค่ะย้อมสีธรรมชาติค่ะคลุมไหล่ชายคุยลายลูกแก้วค่ะราคาอยู่ที่650 บาทนะคะ
กันน้อยท่องไหลอยู่ถึกขวดช่องมาไว้เสียเลย
ค่ะ 650 บาทค่ะ
บ่ยาก
สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ 650 บาทนะคะ
เห็น ไม่ท่องไหลอยู่นั่งขาก่อน นั่งขา
ค่ะถ้าหลานออกมาแล้วก็ยุ่งเลยค่ะหลาน
ไม่อยากนั่งขา ไม่ท่องไหลแล้วกัน
ได้ยินไหมยายไลฟ์สดอยู่อย่าทำอย่าน้องกินขนม
โอ้ยปวดซะหน่อยเนาะ
ค่ะรหัส3ก็สวยนะคะโทรทักคุณแม่ได้นะคะน้องรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ
อยู่ก็มีตึงห้าว่าสิหูไม่จะเด็ก ไอ้ขวดอยู่ก็มี
ค่ะนี้ก็มาจากสีธรรมชาติทั้งนั้นนะคะเป็นผ้าคลุมไหล่ชายคุยยกหิน5ตะกอนะคะออกโทนสีค่ะออกโทนสีโอรสนิดหนึ่งนะคะ
ที่พี่บ่า นั่นนั่น
ค่ะมาจากต้นฝางนะคะ
คูณคูณ
ค่ะสีนี้ค่ะมองเห็นนะคะมาจากฝางค่ะย้อมจากฝางนะคะ
ช่วงที่พาไปอยู่เอาไปไม่ต้องเลี้ยวก่อน
ค่ะราคาอยู่ที่ 650 บาทนะคะ
ไอ้ขวด
ชอบสีไหนชอบผืนไหนก็โทรทักคุณแม่ได้ค่ะคุณแม่น้องรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ650
นี่ก็มีตึงหน้ากู
บาทค่ะราคาชอบมากค่ะเบามากค่ะวันนี้ผ้าชายคุยค่ะ
โอ้ยเดี๋ยวก่อนเถอะ
ค่ะเนาะหน้าไอผ้าชายคุย
ไม่ต้องไหลอยู่นั่น วันนี้มา
ค่ะเป็นสีธรรมชาตินะคะ ค่ะคลุมไหล่ค่ะคลุมไหล่
โอ้ย
ค่ะสบายคลุมไหล่ค่ะรหัส 2 ค่ะเป็นสีโอรสนะคะผืนนี้นะคะ
เกิดจะตึงอยู่นี่นะวะ เอาเห็นหนัง
ค่ะตัดเสื้อได้นะคะตัดเสื้อได้ค่ะ ท่านอย่าไปเป็นของขวัญฝากญาติผู้ใหญ่ในวันเกษียณก็ดีนะคะ
นั่งขานี่ นั่งขาก่อน ไอ้ที่ทำไป ไม่ยอม
ค่ะวันเกษียณเอาไปเป็นของขวัญให้กับญาติผู้ใหญ่ในวันเกษียณพ่อสวยหรูดูเด่นนะคะ
ไม่ยอม เดี๋ยวว่าอาการมีนี่
ค่ะราคาอยู่ที่600 บาท650
มัน
บาทนะคะ
ได้มีเอาตีเดี๋ยวตีนี่สับไปจะสิ
ค่ะ650 บาทค่ะเบาๆได้ยินไหมอู้ถ่ายกินไม่เสร็จเลยหลาน
มันก็มีตึงบริใจดีได้สิบอกให้ ตีเดี๋ยวตีนี่ครับตอนนี้
ถ้าหลานออกมาแล้วยุ่งเลย
มีตึงสงมาพี่สิ
ค่ะนี้ก็เรียกว่าสีเทานะคะ ค่ะย้อมมาจากต้นครามนะคะครามขึ้นสีเทาครามอ่อนๆครามน้ำสองน้ำสามค่ะจะออกสีแบบนี้นะคะค่ะรหัส1 ค่ะสวยเลิศหรูดูเด่นค่ะ650
ไม่มาเสีย โอ้ย
บาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักคุณแม่ได้ค่ะน้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ
เดี๋ยว
สบายค่ะเขาเรียกว่าสบายคลุมไหล่ค่ะ ค่ะสบายคลุมไหล่ราคาอยู่ที่ 650 บาทนะคะผ้าป่าแบบนี้ก็สวยหรูดูเด่นนะคะ เราไอคน
เขาก็ได้อยู่สิ
ค่ะบางทีท่านก็ไปวัดไปทำบุญก็
อันนี้ผมมี ฮะ
เอาพาดบ่าแบบนี้ก็สวยนะคะ
ไม่ใช่อะไรไม่ใช่
ค่ะสบายใช้ได้หลายอย่างหลายแนวนะคะ อยู่ที่ราคา
ฮะ
650 บาทค่ะ เป็นผ้า ชายคุยค่ะยกขิด
ถามอยู่
ลายลูกแก้ว5ตะกอค่ะ ค่ะ เป็นสีออกฟ้าฟ้านะคะ ฟ้าสวยนะคะฟ้าอ่อนนะคะ
ฮะ
สีฟ้าเทาค่ะ
ไม่เป็นอะไร
ค่ะ ราคาอยู่ที่
รุด เอา
200
เงิน
ขออภัยนะคะ ค่ะ 650 บาทค่ะคุณยายบรรยายพูดผิดนะคะ
มาเอาเงินค่าอันนั้น
650 บาทนะคะ ค่ะ เพราะว่าคุณยายกำลังถ่ายคลิปอยู่นะคะทำอะไรก็เบาๆด้วยค่ะ คุณยายกำลังถ่ายคลิปค่ะ มันเข้าเสียงค่ะ
ไม่กินน้ำ เสียน้ำดูนี่
เอาไปเลย เอาไปเลย เอาไปเลยเอาออกไป
เนี่ยกัน
เอาออกไป เอาไปซื้อแรกทอนมา เอาไปเลย
ไม่กินขนม
เอาไปตัวนี้กันไปเลย
มา
ไม่พูดเลย
ค่ะ ราคาอยู่ที่ 650 บาทนะคะ เป็นผ้ายกขีดลายลูกแก้วค่ะ ค่ะ สีออกฟ้า ออกฟ้าเทาๆนะคะ สีออกเทาๆค่ะ
เราบ่ต้องห่มดอก
สวยนะคะ เลิศหรูดูเด่นนะคะ ออกสีเทาค่ะ 650 บาทค่ะ
ไม่ใช่เลย
นี่เอาเงินมาให้ค่านี่จ้า ไปแต่ตั้ง
ค่ะ สีเทานะคะ ผ้าชายคุยค่ะ ลายสีธรรมชาตินะคะ ค่ะ นี่ค่ะ เป็นสีธรรมชาติค่ะ ชายคุยสีธรรมชาติค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ 650 บาทค่ะ สีเทานะคะ สวยนะคะ เทา เทาฟ้าฟ้าค่ะ เทาฟ้าค่ะ ค่ะ มาถ้าย้อมเทาเนี่ยค่ะ ก็คือมาจากสีครามค่ะ ครามน้ำสามนะคะ มันจะอ่อนนุชนะคะ สวยค่ะ ค่ะ สีพัดเทลค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ 650 บาทค่ะ ชอบสีไหนโทรทักนะคะ คุณแม่จะส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งค่ะ ถ้าภาพไม่ชัดเจนค่ะ ท้ายเนี่ยค่ะ คุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจคุณแม่มาตลอดนะคะ ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนบุญรักษาพระคุ้มครอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ